ช้หมัดเถอะ
มันโดดหนีกูแล้ว
มึงว่ามึงเปิดคอร์สเรียนใช้ปืนให้มันได้แล้วไอ้เหี้ย
มัน
แม่ง
ต่อยตาย มันกูต่อยตาย
อ้าวมันตกใจอ่ะ
เออ
เหี้ยเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่นะ
ตายเอา
หมัดแพ้ปืนอ่ะ
ช่วยกูด้วย
ไม่โดนเลยมอสไซค์เนี่ย เฮ้ยมอสไซค์ยิงโดน
ฆ่าไป2 คิว ไม่หมัดอ่ะ
มึงเลิกใช้ทางนึง
ไอ้ยาบายาเฮเดอไอ้ยาบายาฮา
นี่ เอายานี้ตัวปลอม
ติงกะนิงกะนิงกะนิงกะติงกะนิงกะนิง
ตัวปลอมไม่ใช่ตัวสลิง แต่กูยิงตัวจริงโดนไปอ่ะ กูจะเปิดอันตีนะ
โดนด้วยยิงโดนด้วยเหรอ
ใช่ยิงไปมั่วแล้วมันโดน
แบงมั่ว
เย็ดกันทะลุฟ้า ทำไปก่อนแล้วกัน
ตายหมดปะตายหมดปะ
ยัง
เหี้ยอะไรเต็มเลยเนี่ยกู
โอ้ยโอ้ยมีอีกทีหนึ่ง
ปลาเหี้ย
มีอีกทีหนึ่งมีอีกทีหนึ่ง
ไม่ว่าไป
โอ้ยเย็ดกันทะลุฟ้าโอ้ยเย็ดกันทะลุฟ้าเก้ามึงกำลังจะฆ่ากู
ที่ไหน ไม่ว่าพบ
โอ้ยมัน
เจอตอน
โอ้ย
ตายกูโดน
ไอ้เหี้ยเก้า
ไม่เห็
ฆ่าตัวตายอย่างนั้น
น
กูลืมว่ากูเสียงดังไม่ได้กูลืมว่ากูเสียงดังไม่ได้
เขา
โอ้โหโอ้ยอีดอกเก้าโอ้ยโอ้ยจะฆ่าเพื่อนตัวเอง
บอกว่าคน จะมีความหมายมา ทิ้งให้เรา
โอ้ยเก้า
ไม่ลืม
กูจะตายแล้ว
ลืมไม่ลืมแบบเขา
กูโดนไอ้เหี้ยนี่ กูโดน
ตอน
ช่วยตัวเองจะตาย
ไม่มันทำร้าย เราได้ดีที่สุด
มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้วอ่ะ เอามันตายไปแล้วอ่ะเก่งมากเจน กูเดินไม่ได้ไม่ไม่พี่ นี่ มันจะกันทะลุฟ้า
เนี่ยแบบ
มันจะกันทะลุฟ้าจะกันทะลุฟ้าเฮ้ยตายแล้ว
9 วิ
ไม่ การลืมใคร
ตายแล้ว
ใช่มันชุบตัวเองมันชุบตัวเองมันช่วยตัวเองขึ้นมา
แต่วงอ่ะวงจะฆ่าเราตายนะตอนนี้เลย
เฮ้ย
เออว่ะ
ชาเลนโต
ลืมไปเลย มึงฆ่าเขาได้ แกไหม เย็น ลงไปช่วย
ยิงไม่โดน
กันทะลุฟ้า
ตาย
เฮ้ย
เป็นจินตนาการของ
เอาอ่ะเขาไม่ใช้เป็นแค่หมาครับคนคนนี้
เธอ
เหี้ยอะไรโอ้โห
อยู่คนข้างหน้า กรอบม่วงจะแตก ขับแตก อยู่คนนู้น อยู่ใต้โขดหิน
ภาพจำยิ่งชัด
ถึงจะหมด
จีน
มีตัวเดียว ตาย โอ้โหโคตรเข้มอ่ะให้กระสุนเต็มเลยเยี่ยมแต่กูเอาแล้วขอโทษที ซีซอซีเทลมันซีมอซีดอ
ที่มา
ซีมาแล้วก็ซีกลับแล้วก็ซีมาแล้วก็ซีกลับ
วะ ซีมัวบริซีเซล
นี่ยังไปเร็วเกินอ่ะ มันยิงไม่โดนเลยเหรอ มันตายยัง คือกูกำลังเย็ดกันทะลุฟ้าอยู่
นี่ไงไม่ไง มันยิงกูโดน
อ๋อเนี่ยมันอยู่นี่
มันยิงกูโดน
ไม่ได้มันดาวยัง
เย็ดกันทะลุฟ้า
โอ้ยเจ็บกระสุนกูหมดโดนโดน กูทำเป็นแบบว่าเหมือนที่เดียวกันกับมัน โอ้ยมันลงมากล่างก่อนแตกหมดเลยลงล่างก่อนแตกหมดเลยมีที่ซ้อนมีที่ซ้อนลงล่างก่อนแตกหมดเลย ไอ้ตัวนี้ไม่แตกตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ยังไม่แตกที่เหลือแตกหมดเลยที่เหลือแตกหมดเลย
ไหน
ไอ้ตัวนี้ต่อยมัน มาแล้วมันเจ็บไหมมันตายหมดแล้ว ตัวท้ายแล้วสวย ไอ้เหี้ยยิงไป400 damage แม่ทั้งตัวไอ้สัส
กูยิง270 damage ได้อีก3ตัว
ไอ้เหี้ยความแฟร์นี่มันคืออะไรกันวะ
กูต่อยเขา
assist กู assist เป็นเหี้ย
นี่แหละในแรงเล่น
เมื่อกี้กูแบบว่าโดนแซม
ไม่ชอบ
ธรรมดาที่แสนจะพิเศษ
ไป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 
มากกว่าใคร
ไปเอาอีกเอาอีก
ใดๆทั้งนั้น
ไปกูรอกูด้วยสัสพวกมึงที่บอกกันไม่เคยรอกูเลย
รอทำไมอ่ะบวกมันไม่เข้าใครออกใครแล้ว
ไอ้จะบ้านนาไงถ้ารอทำไมแล้วไม่รอทำไมแล้วไอ้จะบ้านนาไหมอ่ะ
เกาะจะแตกเกาะจะแตกเกือบแตก อีดอกได้ไหม
สแกนให้กูไปสแกนให้แป๊บนึง
ไม่ มึงไม่ต้องหายใจ
จะทะลุฟ้ามันอยู่นี่
บอกกูที่ทำสิ่งนั้นเพื่ออะไร
เย็ดกันทะลุฟ้า
องค์ชายเบรส
ตายตายตาย
ไฟกูนะไฟกู สวย มีอีกมีอีกมีอีก โอ้ยกูหลุด เลย
เอามาช่วยเพื่อนด่วนเลย ตายไหม
ตาย ตายเลยตายเลย
ครบอยู่ครบอยู่
ไอ้เหี้ยเรานี่มันโคตรก๊อตว่ะ มันยิงกูไม่โดนเลยมันโดนกูนัดเดียว
มันแรงอ่ะคือแรงกูควรจะตายหา
อืม โหกล้ามแขนขึ้นไอ้เหี้ย
ใช่เล่นกับเพื่อนมันพอเอาแล้วมัน
อะไร
เย็ดกันทะลุฟ้า
เย็ดกัน
ไหน
ดู
สแกน อยู่นี่
เดี๋ยวข้างบนข้างบนลาโบโลบ้าลาโบโลบ้าข้างบน ยัง
จะตาย ตาย
ตายตายตายตัวดาวตาย
ตายหมดไอ้เหี้ยกูยิงไอ้สัตว์ตายหมดตายหมดตายตายเลยไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้สักคิวเลยวะ ยิงไม่อย่างเยอะไอ้สัตว์ความแฟร์นี่มันคืออะไรวะ
แปลมากแปลมากมาก
มี Phoenix ไหม
เหลืออีก36 damage
ตัวเมื่อกี้กูยิงไป200 กูยิงมันคนเดียวเลยอ่ะไอ้ตัวเหี้ยแย่แย่แล้วมันก็วิ่งมาสะกิดมันตาย ไม่เลย ความแฟร์นี่มันคืออะไรกัน มีอีกเหรอ มีอีกก็เอาดิ
ไม่ไหวมูมชินดูดิ
ไม่
เย็ดกันทะลุฟ้าเปิดอันติเลยนะไม่ได้เปิดนานแล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่ตาย
ไม่เปิดไม่เปิดอันตีไม่เปิด
เราอยู่ข้างบน
เอาแตกเอาแตก
เย็ดกันทะลุฟ้า
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยหมดที่หมดที่สวย
Looks like that was the last one in the squad.
อยู่ที่หายเลย
เฮ้ยอยากได้ damage 1,500แต่ที่สุดท้ายแล้วอ่ะ
Giving my shields a recharge.
ว่ามัน easy วะ
อยากได้ damage 2,500จังอยากได้ damage 1,500อยากได้ตา
คิดไงกัน
damage 1,500จัง
กูหล่นลงมาแล้ว
มึงเก่งคนเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
หรอ
ปลาเล่นดีกว่า
อืม น่ามีเหี้ย
หลอกตีนหลอกตีน
มันตีนไอ้
เออฝั่งนี้ไม่เจอฝั่งนี้ไม่มี
Recharging shields.
เฮ้ยเอาว่ะ
แบบ
Target spotted.
ดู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 สแกนมาแล้วใส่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 
Ready to fly on a
ชาร์จเลยชาร์จเลย
I am.
กอแดงกอแดงกอแดง
Welcome to สิบลอย
ผมมีสแกนได้ผมมีสแกนได้ผมมีสแกนได้เดี๋ยวกู ก็แตกก็แตกจะตาย เฮ้ยเหี้ยกูตายก่อนไอ้สัตว์มันจะตายเออก็แตกแล้วข้างในนี้ก็แตกแล้วอยู่ข้างในอยู่ข้างในบ้าน
อยู่ไหน
มันยิงกูอยู่มันจะตายแล้ว
เออ
มันไม่มีก่อนนะก้าวมันไม่มีก่อนมันไม่มีก่อนยิงมัน
โอ้ยเหี้ย
ไม่โดน
ต่อยมันก็ได้
Friends. Enemy down.
ชูได้ปะ
อยู่
กูบังให้กูบังให้กูบังให้ กูบังให้ ใส่ใส่ใส่ มันไม่ต้องมันอยู่ข้างหน้ากูเก้าชุบเลยเหรอ
My abilities.
เหี้ยเนี่ยก้าวอะไรเนี่ยมันยิงมันไม่โดนว้า
เออไปแข่งนั่นเอง
ไอ้เหี้ยของจริง
แข่งนั่นเอง
ของจริงอ่ะ
easy
ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยครับ
มา
โคตรโหดเลยครับ
You are the Apex Champions.
เอ้ยกันทะลุฟ้า ไม่ใช่แบบไฟเอ้ยไม่ใช่ไอ้รีวันนั้นไม่จะตาย
ไหนดูสิ
เย็ดกันทะลุฟ้า
เสียดาย
โอ้ 700มึง 900ค่าห้า
ไอ้เชี่ยเกือบตาย ไอ้เกณฑ์3,000นะเหี้ยมึงเกิดมามึงก็ได้ตายเลยเหรอเหี้ยอะไรเนี่ยเชี่ยมึงเกิดชี